คุณครับ ทำไมถึงได้โยนขวดน้ำทิ้งแบบนี้ล่ะ นี่ครับ คุณยังดื่มไม่หมดเลยนะครับ
หยี แต่งตัวก็สกปรก ตัวก็เหม็นจนจะอ้วกแบบเนี้ย ออกไปให้ไกลฉันเลยนะ ฉันเห็นแกเป็นถังขยะสิ ก็เลยทิ้งขวดแบบเนี้ย จะหยิบขึ้นมาคืนทำไมเนี่ย อ๋อ แกคงเป็นคนกวาดขยะสินะ งั้นก็คงจะชอบกวาดมากเลยอะดิ นี่ เอาไปกวาดให้พอใจเลยก็แล้วกัน
ผมว่า คุณอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ
ทำไม อยากจะแจ้งความเหรอ ก็ลองดูสิ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าตำรวจเขาจะเชื่อใคร
เปล่าหรอกครับ ผมไม่ได้จะแจ้งความหรืออะไรหรอก แต่ผมว่า คุณก็ไม่ควรทำแบบนี้กับคนอื่นเขานะครับ
โห เป็นแค่คนกวาดขยะ ยังมีหน้ามาสอนฉันอีกเหรอ ได้ เนี่ย แกก็ไปกวาดให้หมดเลยก็แล้วกัน
นี่คุณ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ มาทิ้งขยะแบบนี้ได้ไง
ฉันทิ้งแบบนี้แล้วมันจะทำไม แล้วคุณเป็นญาติมาเหรอ ถึงได้มาเดือดร้อนแทนอะ
ผมอ่ะไม่ได้เป็นญาติหรือรู้จักเขาหรอกนะครับ แต่การที่คุณรังแกเขาแบบเนี้ย มันดูไม่ดีเลยนะ แล้วคุณอ่ะไม่เห็นอกเห็นใจเขาบ้างเหรอที่ต้องมาเก็บเศษกระดาษที่คุณฉีกลงพื้นแบบเนี้ย
ไม่อะ ทำไมฉันต้องเห็นใจมันด้วยอะฉันทิ้งขยะลงพื้นเนี่ยก็ไม่เห็นจะผิดตรงไหนเลย เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของมันอยู่แล้ว
ผิดสิคุณ การที่คุณฉีกกระดาษลงพื้นแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้อง ถ้าคุณจะทิ้งอ่ะก็ไปทิ้งที่ถังขยะสิทางโน้นอ่ะ
ทำมาเป็นแต่งตัวดูดีและคิดว่าจะทำอะไรใครก็ได้เหรอ เสลอไม่เข้าเรื่อง
คุณพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ล่ะ ที่บ้านคุณอะไม่เคยสั่งสอนบ้างหรือไง ว่าอย่าเสือกเรื่องชาวบ้านเขาอะ
คุณ ไม่เป็นไรนะ
ครับ ผมต้อง ขอบคุณคุณมากนะครับ ที่มาช่วยพูดให้ผมอะ
ไม่เป็นไรครับ
งั้น ผมขอทำงานผมต่อก่อนนะครับ
ได้ครับ
นี่เบียร์ ทำไมแกมาช้าจังเลย
นี่ฉันก็มาตรงเวลาแล้วนะพี่
คราวหลังอ่ะก็หัดเผื่อเวลาบ้างสิ ไม่ใช่มาจวนตัวแบบเนี้ย
เออ โทษที ก็เมื่อกี้ฉันมัวเสียเวลาเถียงกับไอ้พวกขี้เสลออยู่อะดิ
อีกแล้วเหรอ พี่บอกแกกี่ครั้งละว่าอย่าไปหาเรื่องใครเขาอีก
นี่พี่ว่าฉันเหรอ งั้นฉันไปสมัครบริษัทอื่นก็ได้
ไม่ต้องเลย พี่อุตส่าห์ฝากงานให้แกละ ทำงานที่เนี่ยแหละ ดีแล้ว
ค่ะ เรียกชื่อฉันพอดีเลยอะ
อืมไป
เชิญนั่งครับ
นี่แก อย่าบอกนะว่าเป็น HR ของบริษัทเนี้ย
ครับ
ก็ดี งั้นฉันก็คงไม่ต้องแนะนำตัวอะไรมากมายแล้วสินะ
แล้วคุณมาสมัครงานที่เนี่ยต้องการทำตำแหน่งอะไรครับ
หัวหน้าฝ่ายการตลาด นี่ไม่อ่านบ้างเลยหรือไง
บอกมาหน่อยสิครับ ถ้าคุณได้ทำงานที่เนี่ย ต้องการอะไรบ้าง
ฉันต้องการวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ความคุ้มครองทั้งหมด 5 อย่าง อย่างแรกเลยนะ เงินบำนาญหลังเกษียณ ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุระหว่างการทำงาน ค่าคลอดบุตร และอย่างสุดท้าย เงินชดเชยว่างงาน แล้วถ้าจะให้ฉันทำงานทุกวันเนี่ยนะ ก็อย่าให้มันเกิน6 ชั่วโมงต่อวันด้วยล่ะ
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวนะ จริงปะเนี่ย เชื่อใจแกได้ด้วยเหรอ
ได้สิ แต่คุณอ่ะต้องเรียนรู้การทำงานจากคนคนหนึ่งก่อนนะ
ใครอีกล่ะ
เชิญเข้ามาครับ
ไอ้คนเก็บขยะตัวเหม็นเนี่ยนะ แกล้อฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
แต่เขาสามารถสอนให้คุณน่ะเป็นคนได้นะ
นี่ แกก็เป็นแค่ HR ส่วนพี่ชายฉันนะ เป็นถึงผู้จัดการบริษัทนี้ แค่ฉันพูดอะไรไม่กี่คำอะ แกก็โดนไล่ออกได้เลยนะ
งั้นเหรอครับ เข้ามาได้
บอสครับ เรื่องที่บอสสั่งผมไว้ ตอนนี้ผมจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเค ขอบคุณมากนะเติ้ล
บอสงั้นเหรอ นี่ทำไมพี่ต้นไม่เคยบอกฉันเลยล่ะ
อ้าว พี่ก็นึกว่าแกรู้อยู่แล้ว บอสเนี่ยเขาจะสัมภาษณ์พนักงานทุกคนที่เข้ามาทำงานที่นี่
เป็นเจ้าของบริษัทแล้วยังไง มีบริษัทอีกตั้งเยอะตั้งแยะที่อยากได้ตัวฉันนะ งั้นฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิเบียร์
คุณหมายถึงบริษัทพวกนี้ใช่ไหม น่าเสียดายนะ บริษัทที่คุณไปสมัครอะส่วนใหญ่อะเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือผมทั้งนั้นเลย
ว่าไงนะ
ผมว่าคุณอ่ะรับข้อเสนอของผมดีกว่า ไม่อย่างนั้นอะก็กลับบ้านไป แล้วกลายเป็นคนตกงานถาวรได้เลย
เออคือ คุณคะ ฉันขอร้องแล้วนะคะ ฉันจะยอมทำตามทุกอย่างเลยก็ได้อะ ขอความกรุณารับฉันเข้าทำงานด้วยเถอะค่ะ
ได้สิ แต่ผมอะจะให้เขาคนเนี้ยเป็นคนสอนงานคุณนะ ถ้าคุณทำได้ ผมจะรับเข้าทำงาน ส่วนคุณอ่ะ เดี๋ยวทำอย่างที่คุยกับผมไว้นะ
ได้เลยครับ คุณเชิญด้านนี้ได้เลยนะครับ
เออ ก็ได้
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้
อ่ะ นี่ครับ
อะไรอ่ะ นี่ฉันต้องกวาดพื้นด้วยเหรอ
ก็คุณคนนั้นน่ะบอกให้ผมพาคุณมายังไงล่ะครับ หรือว่า คุณจะไม่ยอมทำล่ะ
เออ เออ ทำก็ได้ เฮ้ย นี่ ทิ้งขยะลงแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ทำไม แกมีหน้าที่เก็บขยะ ก็เก็บไปดิ จะมาบ่นอะไรเยอะแยะ
เอากระป๋องเนี้ยไปทิ้งขยะเลยนะ
ฮะ จะให้ผมไปเก็บงั้นเหรอ ไม่มีทางอะ แกมันก็แค่คนเก็บขยะกระจอกกระจอก มีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนผม
เอานี่ กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าให้ฉันเจอนะนี่จะเอาไม้กวาดตีให้นี่
คุณ เป็นไงบ้างล่ะพอโดนเข้ากับตัวเองแล้วอ่ะรู้สึกโกรธสุดๆเลยใช่ไหม
ก็นิดหน่อยค่ะ
ไม่นิดหน่อยละมั้ง ดูจากท่าทางแล้วอ่ะจะโมโหสุดๆเลย
ค่ะ
ผมจะบอกอะไรให้คุณฟังนะ อาชีพอ่ะมันไม่มีสูงหรือต่ำหรอกนะ มีแต่สันดานคนต่างหาก ที่ทำให้คนอ่ะดูแตกต่างกันออกไป
ค่ะบอส ฉันขอโทษนะคะ
คนที่คุณต้องขอโทษอ่ะไม่ใช่ผม แต่เป็นเขาต่างหาก คุณ มานี่หน่อยสิ ขอโทษเขาซะสิ
เราต้องขอโทษนายด้วยนะ ที่ทำตัวแย่ๆใส่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่คราวหน้าคราวหลังอ่ะ คุณก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกล่ะ
แล้วผมหวังว่าหลังจากนี้ไปอ่ะ คุณอ่ะจะไม่มีพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้อีกนะ
ค่ะ
อย่างนั้นก็ แยกย้ายกันไปทำงานได้ละ เออ ส่วนคุณอ่ะ ผมอ่ะจะให้โอกาสคุณนะ แล้วก็จะคอยจับตาดูพฤติกรรมของคุณต่อไป
จริงเหรอคะ ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ครับ